สวัสดีครับพบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับเรียกว่าวันนี้วันพุธที่ 10 มีนาคมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองในการ Make Money FM 97 MHz สักครู่ครับ ฮัลโหล
ครับผมคุณประสิทธิ์นะครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวรบกวนถือสายรอสักครู่ครับ
ครับผม
โฟกัสตลาดทุน
15:39 นาทีท่านผู้ฟังอยู่กับผมธนพงษ์ทางสทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97.0 MHz Quality News Station สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยครับช่วงนี้เรามาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรโชคอนันต์ บรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวHOONINSIDEครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผมวันนี้โอ้โหตลาดหุ้นเรานะ
แข็งแรง
โอ้โหสุดๆนะบวกเกือบ20จุดนะเรียกว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ชน แนวต้านนะ 1,570 จุดพอดีเลยเอางี้แล้วกัน
สวนนี่บวกสวนตลาดเลยนะตลาดต่างประเทศก็ไม่ค่อยดีนะยุโรปอเมริกาเปิดมาก็ยังไม่ดีนะ
ทรงๆเอางี้แล้วกันนะเรียกว่าทรงๆ
ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ก็เหมือนก็ยังทรงๆอยู่เหมือนกัน
ครับผมนะแต่ถือว่าพูดง่ายๆหุ้นบ้านเราผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลายนะฮะ
ครับผม ผ่อนคลาย
ครับผม นะเรียกว่าก็ดูแล้วเนี่ยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างบนความกังวลเรื่อง ร่างกฎหมายของอเมริกาตัวกระตุ้น 1.9 ล้านล้านนะของเขาเนี่ยคงจะเดินไปตาม process พูดง่ายๆคงไม่มีปัญหาอะไรแล้วล่ะรอเพียงแค่อนุมัติปุ๊บอะไรปุ๊บเห็นชอบปุ๊บก็ส่งให้ไบเดนเซ็นแก๊ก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 
ก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหา
เสร็จแล้วนะฮะอยู่นี่
เพราะว่าเป็นคนของเขาอยู่แล้วสภาสูง
ครับผม นะในขณะเดียวกันตัวของ bond yield หรือว่าพันธบัตรอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐเองก็ drop ลงอ่ะพูดง่ายๆ
ครับผม
นะทำให้แบบว่าเม็ดเงินก็ไหลกลับเข้ามาสู่ตลาดสินทรัพย์เสี่ยงจะเห็นได้ว่าตัววันนี้ ในแง่ของพวกบิตคอยวันนี้โอ้โหราคาเขาสุดฮอตสุดฮิปมากเลยนะจุดนี้คุณธนพงศ์
ครับผม
นะครับนั่นคือในส่วนของบ้านเราเองนะทางด้านของสบคชุดเล็กนะครับวันพรุ่งนี้เขามีการนัดกระทรวงท่องเที่ยวกีฬาและกระทรวงวัฒนธรรมและสาธารณสุขหารือมาตรการการจัดกิจกรรมแบบ New Normal <laughs> เอาอย่างนี้ละกัน
ครับผม
นะเรียกว่าสงกรานต์นะคงจะเป็นอะไรที่ต้องมานั่งดูกันด้วยว่าจะเป็นสงกรานต์รูปแบบไหนคุณธนพงศ์ นะคงผ่อนคลายมากขึ้นนะครับในจุดนี้ว่าคงไม่แบบว่า
ผ่อนคลายมากขึ้นอยากรู้สงกรานต์เว้นระยะห่างเล่นกันยังไง
<laughs> อาจจะแบบว่าห้ามปะแป้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ห้ามปะแป้ง
ห้ามปะแป้งสาดน้ำได้แต่แหมนะนะฮะแต่ว่าก็
แต่สาดน้ำเนี่ยน้ำมันก็โดนเนื้อตัวมันก็ออกไปก็โดนเนื้อตัวไง
อาจจะแค่ส่งน้ำพระพอแล้วใช่งั้นนะ
<laughs>
<laughs> ครับ
แต่ผมว่าบ้านเราไม่น่าจะมีแล้วนะในช่วงเนี้ยอากาศมันร้อน
นะ โอ้โหไม่ต้องห่วงเลย มันเหมือนกับมีพายุฝนนะวันนี้คุณธนพงศ์โอ้โหแถวรัชดา 17นี่ฟ้าร้อง
ใช่ใช่
ฮึมฮึมฮึม
ยังไม่ตกเหรอแล้วนะ17
เยี่ยวรถหายไปแล้ว
<laughs> ยังไม่ตกอ่ะแต่บ้านผมตกไปแล้วนะ
<laughs> อ๋อเหรอฮะ
ตกไปแล้ว
โอ้อิจฉาจังเลยอยากให้มันตกหนักหนักตกจัดจัดไม่ยอมตกมันแบบ
พอตกแล้วนี่พอตกแล้วเนี่ยมันล้างฝุ่นนะคุณประสิทธิ์
โอ้ดีเลยฮะพูดยังไง
แล้วพอมันลงมาเนี่ยเราเห็นเลยว่าฝุ่นมันเอาฝุ่นลงมาข้างล่าง
ครับผม
มันก็ทำให้อากาศปลอดโปร่ง
นะแหมปลอดโปร่งเป็นบางจุด นะเดี๋ยวมันก็ทางอากาศทางฝั่งรัชดาก็จะไปหาคุณธนพงษ์แหละ <laughs> อ้าวใช่ไหม ปลอดโปร่งอันนี้มันหนาแน่นมันขมุกขมัวมันก็ต้องไหลไปที่ปลอดโปร่ง <laughs> ทางนี้
และเรียกให้ฝนมันตกเร็ว
<laughs> กลัวเดียวกลัวแบบว่าตอนเลิกงานหลังตลาดหุ้นปิดนะกลัวแบบตกแบบกระหน่ำมืดฟ้ามัวดินจริงๆเอางี้แล้วกัน
นั่นน่ะสิ
ฟ้าฝนเป็นที่คาดการได้ยากเหมือนกันนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่
แต่เกมหุ้นต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะเมื่อวานนี้เราเมาส์มอยตัวกันกุลนะ
ครับผม
เรียกว่าแอบกัดแอบจิกแอบอะไรเงี้ยนะวันนี้แบบว่าทะลุ3 บาทเลยแม่เจ้า นานๆทีจี
นะก็มีการ ต้อนรับ CEO คนใหม่นะ
ก็คงอย่างนั้นแหละฮะเพราะว่าหลังจากที่แบบว่างวดไปงวดกันมางวดไปงวดมาแบบวันนี้ได้เวลาสักที นะคนคงถามเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นกับหุ้นกันกุลก็ไม่มีอะไรเขาเล่นกันแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรฮะ
ใช่ครับไม่มีอะไรครับหลังจากที่เขายืน267ได้265ได้เนี่ย264 265ได้เนี่ยก็เป้าหมายถัดไปก็จะเป็น32ฮะ320ครับคุณสิทธิ์
ครับผมก็ต้องใช้เวลาเอาไว้ด้วยกันนะหุ้นไม่ได้แบบว่าแบบสุดสวิงเขาเล่นแบบสุขุมเยือกเย็นอำมหิตหรืออำมหิตมากน้อยแค่ไหนก็ดูกันบนกระดานแล้วกันนะ <laughs> เอาเกมมันต้องเคี่ยวนิดนึงเนาะไม่ได้แจกตังค์เอางี้แล้วกันนะผมว่าเขาก็ต้องแบบคิดเยอะบริบทเยอะท่าแยะเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่ แต่ถ้าเกิดยืน3บาทไม่ได้นะครับก็ต้องระมัดระวังตรง29นะครับ290ตอนนี้มัน298
นะ ครับผม
ต้องยืน29 29ให้ได้
แต่ผมเชื่อผมเดาใจนะผมว่าเขาคงรู้แหละว่ารู้แก้วแหละว่าคุณธนพงศ์คิดอะไร เขาอาจจะมีการหักมุมก็ได้นะอะไรเงี้ย
อืม
นะ
เออ
หักมุมหรือแบบว่าอยากให้เป็นไปตามนั้นใช่ไหมผมก็เฮียก็จัดให้ตามนั้นแหละ
อืม เฮียฟังอยู่เปล่าเฮีย
นะฮะนะ
แหม
วันนี้ต้องบอกเลยว่ากันกุลนี่แบบว่าเล่นแบบเราไม่เคยเห็นสีสันของกันกุลอย่างนี้มันนานมากนะเอางี้แล้วกัน
ใช่ใช่เนี่ยรับ CEO ใหม่เลย
นานมาก
เล่นรับ
นะ
CEO ใหม่เลย
เดี๋ยวมาเป็นเครดิตแล้วกันในจุดนี้นะถือว่าเข้ามาปุ๊บในหุ้นก็ตอบสนองแบบว่าอย่าง สอดคล้องอ่ะพูดง่ายๆนะครับสำหรับตัวของ
ครับ
กันกุลนะฮะถัดจากตัวของกันกุลคุณธนพงศ์ผมวันนี้ผมเห็นหุ้นตัวหนึ่งนวรัตน์พัฒนาการหุ้นนางเอกในอดีต
ครับ อืม
แหมวันนี้มีกระตุกมีแบบว่า ยืนได้รักษาแนวตรง60ตังค์ได้นะ
ครับ
ต้องดูที่ว่าจอนท้ายๆนี่จะมีแบบว่าแรงยกแรงอะไรหรือเปล่านะถือว่าเป็นหุ้นรับเหมาตัวเล็กซึ่งบอกเลยว่าอยู่แอเรีย ต่ำกว่า60ตังค์มาอย่างยาวนาน นะเรียกว่าเลี้ยงอ่ะพูดง่ายๆคุณธนพงศ์
ครับ
เลี้ยงดู แบบเพิ่งมามีวันนี้ที่แบบว่ามีกระตุกแล้วแบบว่าดูเหมือนกับแบบว่าอยากจะไปต่อ
ราคามันต่ำ
อยากจะไปต่อ
book อยู่
ครับผม
แต่ราคาเขานี่เป็นราคาที่ต่ำกว่า book value นะ ก็มีความเป็นไปได้ฮะคุณประสิทธิ์เขาอาจจะมีการ จับหุ้นต่ำ book มาเล่นกันก็ได้
นะผมเห็นหุ้นอย่างหุ้น property ได้หลายตัวนะคุณธนพงศ์นะ
อืม ใช่
โอ้อยู่ดีๆก็ขุดงัดลาก กันแบบว่าขึ้นมาเล่นอ่ะพูดไงไม่ได้แบบ
อืม
มีอะไรแบบว่าพิเศษพิสดารพันลึกนะตัวธุรกิจก็ ไม่เท่าไหร่ นะแต่ว่าเกมหุ้นร้อนแรงเอาอย่างนี้แล้วกัน
NWR นี่ book value อยู่ที่บาท16ตังค์ฮะคุณประสิทธิ์
ครับผม
บาท16สตางค์ราคาตอนนี้ต่ำกว่า
โอ้โห
book value
ต่ำกว่าเยอะเลยเอาอย่างนี้กันนะผมว่า
ต่ำไปเยอะต่ำไปเยอะ
หุ้นแบบนี้สถานการณ์แบบนี้ผมว่าคนก็พยายามคิดหา story อ่ะ
ครับ
นะพอเล่นธีมนะกัญชงกัญชาก็เล่นกันแบบว่าไปหมดไปหลายบ้องแล้วอ่ะ
ใช่
นะ หมดไปหลายบ้องแล้วกัญชงกัญชาไม่ก็อ่ะมันเอาอะไรเอาอาจจะแบบขุด ลากพวกต่ำกว่า book นี้ขึ้นมาเก็งกำไรแล้วดูอย่างวันนี้อย่างเอเวอร์
อืม
เนาะไม่น่าเชื่อนะวันนี้แบบจะตี ceiling เลยเอางี้แล้วกัน
อือฮึ
นะแล้วก็ volume มาด้วยเอางี้แล้วกันไม่ได้แบบมาแบบเล่นๆแบบหนาตายกันเลยทีเดียว
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ต่ำ book นะคุณประสิทธิ์
ครับผม book เท่าไหร่ครับคุณธนพงศ์
อีเวอ ร์ต่ำ book นะเดี๋ยวดูกันนะครับ ก็คือเนี่ยช่วงละเห็นว่าหุ้นต่ำ book เนี่ยถูกจับขึ้นมาเล่นนะอย่าง น้องอันอันก็โดนจับขึ้นมาเล่นเหมือนกัน
โอ
อีเวอร์นี่
้
book อยู่ที่67ตังค์ครับ
โอ้โห อะไรมันจะต่ำอะไรขนาดนั้น
Price to book อยู่สู่ 2.33 แล้วก็ PE อยู่ที่ 6 เท่า
อืม
PE ก็ต่ำ
นะ
ตัวเลขก็ต่ำต่ำ book ด้วย
คือ แหม ผมว่าโลจายะต้องไปนั่ง คิดสรตะอะไรว่าทำไมปล่อยให้ asset ตัวเองแบบมันต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงมากมายขนาดนี้
นั่นน่ะสิ ทั้งจอมทรัพย์ทั้งขุมทรัพย์ไปทำอะไรอยู่
เออซับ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 อะไรกลายเป็นสับสับป่ะ <laughs> เอางี้กันขนาดนะตัวอีเวอร์ยังมาไรมอนก็มาเอางี้แล้วกัน
มาหมดวันนี้อสัง
โอ้ยไม่น่าเชื่อเลยไม่ได้แบบมีอะไรแบบเปลี่ยนอะไรแบบเยอะแยะมากมายแต่ว่าขุดกันแบบว่า
หาเนี่ยเรียกว่า เขามองว่าจีนจะมาไงคุณประสิทธิ์
อ๋อเปิดประเทศอะเนาะพูดง่าย
ใช่ จีนคนที่ฉีดวัคซีนแล้วจะเข้ามาเขามองประมาณนั้นก็เลยคนก็เลยเข้ามาเล่นเก็งกำไรกัน
ๆอ๋อ นั่นเรียกว่าขุดเอาข่าวเนี่ยเอา story เนี่ยมา
ขุด ใช่ขุดกันขึ้นมาแต่ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันเนี้ย กำไรก็ขายนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่ชัดเจน คุณคิดได้แต่ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจน เราไม่รู้เลยว่าที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจะเข้ามาเพื่อโอนคอนโดซื้อคอนโดหรือเข้ามาท่องเที่ยวเนี่ยแหละครับ
มัน ผมว่าทุกคนอ่ะอยากจะเปิดเอาเหมือนกับเตรียมความพร้อมอ่ะ
ใช่ครับ
แบบพยายามส่งสัญญาณส่งอะไรหลายอย่างแต่อีกมุมหนึ่งคุณธนพงษ์เชื่อไหมว่าคนเขากลัวว่าไอ้พวก
ครับ
มันกลายพันธุ์มันสายพันธุ์ใหม่มันอะไรคนก็กลัวนะเอางี้กันนะเอ๊ะมันจะ
ใช่
เพราะมันเพิ่งฉีดกันเองอ่ะไอ้ประสิทธิภาพ
ใช่
ระยะเวลาเนี่ยมันจะเร็วเกินไปหรือเปล่าทำให้แบบว่าแต่ละประเทศเนี่ย รีบเร่งอ่ะพูดไงผมก็เข้าใจนะผมว่าทุกคนก็อยากจะรีบเร่งให้แบบว่าเปิดประเทศให้แบบเดินทางไปมาสัญจรให้ได้
ครับ
นะแต่ก็ต้องมาดูเรื่องความปลอดภัยเรื่องโหต้องผมว่าต้องใช้เวลาเอางี้แล้วกัน
แต่ตามธรรมชาตินะคุณประสิทธิ์ฮะถ้าเกิดว่าเดินทางมา ถ้า <clears throat> จะเดินทางเข้ามาเนี่ยเพื่อทำธุรกิจเพื่อมาโอนอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรพวกนี้ เขาสามารถเข้าได้อยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่มีจะไม่ได้มีไอ้วีซ่าพาสปอร์ตอ่ะเขาก็สามารถเข้ามาได้แล้วก็คือกักตัว14วันก็เข้ามาทำธุรกรรมพวกนี้ได้อยู่แล้ว
อืม ครับผม
นะมันไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเกิดเขาจะเข้ามาโอนจริงๆหรือว่าถ้าเกิดเข้ามาโอนแล้วเข้ามาอยู่เลยหรือว่าเข้ามาซื้อเลยเนี่ย ตามปกติเขาเข้าได้อยู่แล้วนะครับเขามากักตัว14วันนะแล้วก็มาซื้อแล้วก็มาอยู่ได้เลยเพราะว่าคอนโดปัจจุบันเนี่ยก็คือมัน พร้อมเข้าอยู่เลยอ่ะคือจ่ายสตางค์เสร็จปั๊บคุณก็เข้าอยู่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่คิดกันในวันนี้แล้วมาซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์ในหลายๆตัวเนี่ย มันสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่ว่ามันจะต้องมาวีซ่าพาสปอร์ตแล้วถึงจะมาเริ่มทำนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้คิดกันหลายๆมุมประมาณนี้แล้วกัน
ครับผมเอาง่ายๆแล้วกันนะเขาเล่นตัวไหนก็เล่นตามนั้นนะไม่ต้องไปคิดมาก
ใช่
นะไม่ต้องมีคิดแบบโอ้มันอย่างงู้นอย่างงี้มันแบบโอ้คิดแล้วปวดหัวไม่ต้องเล่นกันพอดีเอางี้แล้วกัน
ซื้อเป็นขายเป็นด้วยนะต้องบอกก่อน
นะ ใช่ครับผมนะเรียกว่าเมื่อขึ้นชื่อว่าเขาเก็งกำไรก็คือเก็งกำไรไม่มีใครเก็งขาดทุนนะเรียกว่าบนการขึ้นนะย่อมมีคนได้และมีคนเสียในจุดนี้คุณธนพงศ์
ครับผม
นะครับก็ถือว่าเป็นวันนี้เห็นเป็นแห่งความสดใสแบบเซอร์ไพรส์นะไม่น่าเชื่อว่าเราจะไปมาแบบว่าทะลุกันแบบว่า
ใช่
1,570 จุด
ครับ
ได้แบบว่าแบบ แหม
ถ้ามองอย่างนี้นะคุณประสิทธิ์เรามีโอกาสเห็น 1,600 จุดได้นะถ้าเรามองอย่างนี้นะ
โอ้แป๊บเดียว
เพราะว่านี่มันอยู่เหลือแค่30จุดเองนะเนี่ย 1,570 เนี่ย
ใช่ครับผมว่าแบบนะผมว่านะเอาหุ้นใหญ่ๆหลายๆตัวเนี่ยมารวมๆมัดๆรวมๆอ่ะพูดง่ายๆนะมันก็ขึ้นอ่ะถึงแป๊บเดียว
ใช่ครับใช่ครับมัดรวมเนี่ยหนึ่งในนั้นต้องมีเดลต้าด้วย เดลต้านี่หลุดนี่หลุด400แล้วนะถ้าเกิดต้องไม่กลับไป400เนี่ย
<laughs>
คนที่ถืออยู่500 600นี่ เตรียมน้ำตาร่วงได้เลยนะ
อืม
นี่มีคนบอกว่าถ้าจีนเข้ามา TKN น่าจะได้อานิสงส์บ้างนะครับ มันจะเกี่ยวเหรอคนจีนนี่เข้ามาที่ต้องมากินเถ้าแก่น้อยอ่ะ
เขามาขนกลับเขาอดมานานแล้ว
คนกลับเฮ้ยเขาส่งไปได้ เขามีโลจิสติกอยู่เขาส่งไปขายได้
อืม เออ
ไม่ต้องขนกลับเขาส่งไปขายได้เนี่ยเข้ามาเพื่อมาซื้อเถ้าแก่น้อยเนี่ยนะ
เอาไอ้ก็ซื้อซองสองซองไง
อ้าวคือเราลองสอบ
ระหว่างนั่งรถเพลินๆเคี้ยวเพลินๆอะไรเงี้ยนะไม่รู้จะทำอะไรก็กินสาหร่ายไปแล้วกัน นะฮะก็นะก็ดูกันไปนะขุดกันไปนะผมว่าตอนนี้หุ้นแบบว่ามากันแบบว่าครบรูปอะนะ
ครับผม แค่นี้ผม
property เราไม่เคยเห็นแรงไงเดี๋ยวอาจจะมีอสังไออาจจะมีพวกรับเหมาแบบซัดกันมาก็ได้เนี่ยอย่างนวรัตน์ก็ขยับแล้วอะคุณธนพงศ์
ใช่ใช่นี่ผมรอให้ไซเบสเสร็จขยับบ้างนะเนี่ย ยืน 7 บาทให้ได้เนี่ย
อ๋อ โอ้เป็นไงบ้างเนี่ยยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย
7 บาท7 บาทบวกมาอยู่5 ตังค์
อืม
วิกหลงวิหลอดอะไรก็เรียบร้อยแล้วนี่
โอ้7 บาทผมว่านี่น่าจะเป็นฐานของเรานะ
ครับ ก็ผมดูเขาพยายามสร้างฐานที่7
ดู
บาทอยู่นะ
เนี่ยย่ำไปใครที่แบบว่าชอบความเบื่อหน่ายชอบความน่าเบื่อก็ SA
ครับ
นะแต่ก็ไม่รู้ว่าเอางี้แล้วกันนะเพราะโดยเนื้อแท้ของธุรกิจของ SA ถือว่าเป็นที่ฉีกแนวนะของอสังหาของ property เพราะเป็นการแบบรวมทั้งในส่วนของคอนโดกับโรงแรมมาผนวกอยู่ด้วยกันนะพูดง่ายๆ
ใช่ครับ ใช่คอนโดโรงแรมก็คือทั้งพักผ่อนทั้งอยู่อาศัยแล้วก็การทำธุรกิจอยู่ในที่เดียวฮะ
ครับผมเรียกว่าแบรนด์ของเขานี่ก็ไม่ได้ธรรมดาเนาะบัญญันทรีอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่
แค่ชื่อมันก็ขลังแล้วอะนะเวลาจะขายก็ได้เวลาจะขายก็ได้ราคาดีตรงจุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
SA นะฮะถือว่าก็ผมว่าเขาอาจจะรอให้ตัวอื่นมากันไปกันหมดแล้วอะ
อือฮึ
แล้ว SA ค่อยๆตะอ่อนโยนอ่อนโยนอ่อนโยน
งบน่าจะดีด้วยไตรมาสหนึ่งเนี่ยเพราะว่ามันมียอดโอนที่ไตรมาสสี่ที่แล้วเนี่ยโอนไม่ทันก็มาโอนในไตรมาสหนึ่งงบก็น่าจะสวยอยู่
ครับผม
ฮะครับ
นะ นั่นคือ SA เนาะ
ครับ
เมื่อวานผมได้ยินคุณธนพงศ์เกริ่นๆอะไรเช้าๆมืดๆอะไรนะไซแมทมี
ไซแมท น่า
มีอะไรใครเอาอะไรมาปล่อยข่าวให้อาจารย์นิดเนี่ย
ก็ได้สิอุ้ยก็ดูเรื่องไอ้ตัวในเชิงพื้นฐานงานที่เขาได้ไง งาน Usenet อะไรที่เขาได้อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็งานบำรุงรักษาอะไรของเขาอะครับเห็นว่าโอ้รับดูเยอะอยู่เหมือนกันนะ เออ
ก็ต้องดูนะฮะสำหรับไซมีแอสเซทไม่ใช่สำหรับไซแมท
ครับ ใช่ไหมใช่ไหมเรายังไม่รู้ไงว่าเดี๋ยวเขาจะมีอะไรจะทำอะไรหรือเปล่าในตัวของไซแมทเพราะว่าผมได้ข่าวว่าเรื่องความขัดแย้งกันภายในเนี่ยมันเคลียร์หมดแล้ว
อืม
เคลียร์เรียบร้อยไปแล้วไงเพราะฉะนั้นคือธุรกิจเนี่ยถ้าเคลียร์ภายในเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะการที่ไปสู้กับข้างนอกเนี่ยข้างในเนี่ยจะต้อง ให้เรียบร้อยก่อนพอเรียบร้อยปั๊บคราวนี้นี่ก็ สามารถเดินหน้าธุรกิจได้แล้วก็ต้องดูครับว่าเขาจะเดินหน้าธุรกิจอย่างไรนับจากนี้ไปนะฮะเห็นว่ามีกระบวนการลาออกก็คงจะต้องมีการแต่งตั้งอะไรกันแหละนะครับ ก็ต้องรอดูฮะรอของการสำหรับโครงสร้างใหม่ของไซแมทนะครับ
ครับผมนะ อาจารย์มองยังไงเกมเนี้ย
เราก็มองว่าเราขอรอดูก่อนว่าประชุมออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาของผู้บริหารชุดใหม่เนี่ยเป็นยังไงฮะคุณประสิทธิ์
อืม
ดูก่อนผู้บริหารชุดใหม่เป็นไงแต่ว่าโดยธุรกิจนะโดยธุรกิจเนี่ยของเขาไปได้อยู่แล้วฮะ ธุรกิจเนี่ยไปได้อยู่แล้ว
เรียกว่าขอดูโงเห้งคนบริหารนะพูดง่าย
ถูกครับขอดูโงเห้งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาน่าจะเป็นคงเป็นข่าวเนาะแล้วก็ดูงานในมือเป็นยังไงอะไรยังไง นะครับ
ๆครับผม
ก็เราน่าจะได้พอหลังจากนี้ไปเราน่าจะได้เห็นแหละว่าเขาอาจจะ มีข่าวมีนัดกินข้าวอะไรกับพวกเราเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวรอดู
เฮ้ยเขากินข้าวอยู่สองที่เขาไม่กินข้าวคนอื่น
ให้เขา อะไรว่า
เออ
รอดูครับหลังจากโครงสร้างใหม่ผมเชื่อว่า
<laughs>
ถ้ามีอะไรดีเนี่ยเขาต้องบอกให้กับนักลงทุนรู้ ประมาณนั้นสำหรับตัวของไซแมทนะ
ก็ติดกันไปนะครับบางคนก็ฝันก็อะไรก็ว่ากันไปเอางี้แล้วกันนะ
ครับ ครับ
นะเขามีข่าวมีเขาคงแจ้งตลาดหลักทรัพย์กับคุณธนพงศ์
ใช่ครับมีข่าวคงแจ้งตลาดหลักทรัพย์
นะ เวลามีอะไรที่แบบว่านะที่มีความสำคัญนะ
ครับ
มีบอร์ดมีนู่นมีบอร์ดใส่แว่นตาอะไรเงี้ยแจ้งมาอะไรมา
ครับ
นะสำหรับตัวของไซแมทนะครับ
ครับผม
มาสู่หุ้นของพื้นฐานกันดีกว่า
ครับ
คุณณัฐพงศ์นะผมเห็นตัวนี้ผมว่าแหมเมื่อวานนี้กดวันนี้แบบ เอากลับมานะสำหรับตัวของ SCGP
SCGP อ๋อ ก็ ธุรกิจเขาในช่วงคือตัวเนี้ยเป็นตัวหนึ่งในการดันเซ็ตด้วยนะคุณประสิทธิ์ SCGP เนี่ย
ครับผม
เป็นตัวหนึ่งของการตัวดันเซ็ตด้วยนะ
คุณธนพงษ์ใช่ไหมว่าตัวนี้ลงมาแล้ว4วันวันนี้การที่เขากลับมาเนี่ยถือว่าเป็นการเด้ง
ใช่ครับ
<laughs> ก็ถือว่ามันก็สมควรแห่งการเด้งนะเพราะตลาดรวมๆบวกกันแบบนี้ไม่เด้งก็ใจร้ายไปละนะสำหรับ SCG Packaging นะตรงจุดนี้
กราฟมันเด้งแล้วอ่ะ
นะ <laughs>
กราฟ day เด้งแล้ว
ครับ
แต่กราฟ week ยังไม่เด้งเลย
นะก็
กราฟ day เด้งแล้ว
ต้องมาน่าติดตามกันนะถือว่าเป็นธุรกิจถือว่ามีความสตรองเนาะตัวนี้ต้องบอกเลยว่า สินค้าเขานี่แบบว่าไม่ธรรมดา
ครับผม
นะขายได้ขายดิบขายดีนะสำหรับตัวของ
ครับ
SCG นะฮะ
ครับ
Packaging ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น หลายๆค่ายเขาเชียร์กันเขาแบบว่าเขาแบบยังไงอะไม่มีใครบอกให้ขายเอางี้แล้วกัน
ครับผม
มีคนบอกหาจังหวะซื้อนะซื้อได้ลงทุนได้ตรงจุดนี้นะครับ
ครับผมคุณประสิทธิ์
ถือเป็นหุ้นน้ำดี
ได้ครับคุณประสิทธิ์ทิ้งท้ายเลยครับ
ครับผมในเมื่อสถานการณ์ตลาดเป็นใจแบบนี้นะครับผมว่า ลมพัดมาทางไหนนะเราก็ต้องไปตามลม ไปทางนั้นครับผม
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากครับคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวHOONINSIDE
ครับผมนี่คือการพูดคุยกับคุณธนพงศ์มีทองนะครับรายการ Make Money FM 97 MHz ผมเชื่อว่า นักลงทุนคงได้รับทราบมุมมองนะเกี่ยวกับตัวหุ้นของแต่ละตัวกันไปแล้วนะถ้าเกิดว่าชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE รวมถึงช่อง YouTube HOONINSIDE ด้วยสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบกในวันนี้ต้องขออำลาท่าน ผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม